สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้นะคะ รอบนี้นะคะบอกเลยว่าสะใจคนที่รอคอยมาก รอบนี้เอามาให้ขับฟรีกันเล่นๆกันเลยนะคะ กับกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ คุณขับฟรีถึงสิ้นปี คันนี้ปีสิบสี่โปรโมชั่นเหลือ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โปรโมชั่น หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ขับฟรีถึงธันวาค่ะ รถใหม่ สภาพดี ไม่น้อย ไม่มีชน ไม่มีอุบัติเหตุ อาชีพอะไรอยู่จังหวัดไหนพี่ขวัญก็รับจัดนะคะ คันนี้ปีสิบสี่นะคะ สีบอลเกียร์ธรรมดา เครื่อง สามพัน รถถือว่ากิ๊กมากๆ จัดเต็มได้ไหมจัดเต็มได้ แต่ถ้าคุณดาวคุณผ่อนน้อย ถ้าคุณผ่อนน้อย ดอกเบี้ยก็ถูกลงนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณลูกค้า พี่ขวัญจัดให้ได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะจัดเต็ม ไม่ว่าจะจัดฟรีดาว ไม่ว่าจะจัด เอ่อติดแบ็คลิสต์หรือว่าอะไรนะคะ ลองเข้ามาคุยกันก่อนนะคะ รถสวยหน้าใหม่ ส่งฟรี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ดอกเบี้ย หนึ่ง ปี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม ปี หนึ่งจุดเก้าเก้า สี่ ปี สองจุดเจ็ดเก้า ห้า ปี สามจุดเก้าศูนย์ อยู่ที่เครดิตลูกค้า ขับฟรี สาม เดือน ช่วยผ่อนอีกหนึ่งเดือนค่ะ คุณกฤษดาให้เองเลยนะคะคันนี้นะคะ เอาไปเลยผ้าม่านพร้อม เบาะพร้อม พื้นสะอาดสะอ้านนะคะ เพดานด้านบนไม่มีขาดไม่มีย่น ถือว่าใหม่นะคะ โอเคมากๆเลยนะคะ คันนี้พร้อมขับจริงๆนะคะ สวยครับคันนี้ ผ้าม่านก็พร้อมทีวีก็พร้อม ผ้าม่านก็พร้อมทีวีก็พร้อมแถมได้คอนโซลด้วย คอนโซลตรงนี้จะพิเศษนิดนึงนะ ถ้าคุณไม่อยากใช้คุณก็ไปถอดออกได้เลย แต่มันมีเด็กนั่งตรงนี้ได้นะคะ มี belt ด้วยเห็นไหม เด็กนั่งตรงนี้ได้มี belt ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นเด็กเล็กก็นั่งได้ถึงสองนะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะมี belt ด้วยนะคะ อันนี้เป็นที่เก็บของนะคะคันนี้
ถ้าถามว่ามีเกียร์ออโต้ไหม
เกียร์ออโต้มีค่ะ มาก่อนได้ก่อน มาหลังได้หลัง แล้วก็มีแต่ง วี ไอ พี อีก มีทุกแบบให้เลือกเลย แต่เอาคันนี้ก่อน คันนี้ขับฟรี สาม เดือน ช่วยผ่อนอีกหนึ่งเดือน ส่งฟรี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ดอกเบี้ยพิเศษสุดๆนะคะ คันนี้ยางก็ใหม่ รถก็ใหม่ สภาพก็ดีอะ โอ้โห แน่นมาก ไม่เคยเดิน ถ้าเป็นผู้หญิงก็ฟิตเลยอะเนี่ย
อะไรฟิตครับพี่
ฟิตมาก ตึงเปี้ยะนะคะ โอ้โห ตะเข็บเดิมเลยอาร์ตเดิมไม่มีกระแทกค่ะไม่มีกระแทก ข้างหน้านั่งได้หนึ่ง สอง สามนะคะสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองขับฟรีสามเดือนแล้วนะ ขับฟรีถึงธันวาแล้วนะช่วยผ่อนอีกหนึ่งเดือนนะคะคันนี้นะเป็นคันๆไปเดี๋ยวเซลล์อย่างพี่ขวัญงงนะคะเอาเป็นคันๆไปนะคะคันนี้พี่ขวัญทำไมถึงเอามารถไม่จำเป็นต้องมีอะไรค่ะ เรามีรถเข้ามาเราก็ลดราคาให้ลูกค้าเอาไปใช้ช่วงโควิดช่วยๆกันไปนะคะไม่มีช้ำเลยพี่ขวัญกำลังมองให้ ไม่มีช้ำเลยนะคะมีทีวีให้พร้อมนะคะนี่ทีวีพร้อมที่นั่งพร้อมเบาะพร้อมรถสวยช่วงล่างดีเอาไปเลยค่ะ ไม่ผิดหวังคันนี้มาด้านหลังอีก ไฟใหม่เพราะคันนี้เป็นเครื่อง สามพัน ปีสิบสี่เพราะฉะนั้นต้องเป็นไฟตัวใหม่นะคะตรงเลข ตรงปี ตรงรุ่น ไม่มีเปลี่ยนป้ายไม่มีรถไม่ได้เป็นป้ายเหลืองมาก่อนคันนี้คุณเอาไปเลย หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมกับโบนัสพิเศษก่อนสิ้นปีจากกฤษฎากู๊ดคาร์จำกัดนะคะขับฟรีสามเดือนผ่อนให้อีกหนึ่งเดือนดอกเบี้ยพิเศษอีกอยู่จังหวัดอะไรก็ส่งฟรีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอยู่เชียงใหม่ส่งเชียงใหม่อยู่ใต้ส่งใต้อยู่ปัตตานีส่งปัตตานีอยู่เชียงใหม่ส่งเชียงใหม่อยู่สกลส่งสกลอยู่บึงกาฬส่งบึงกาฬอยู่ปาจีนส่งปาจีนเพราะเรากล้าท้าพิสูจน์รถเราว่ารถเราดีจริงรถพี่ขวัญดีจริงไม่มีชำรุดไม่มีช่วงล่างไม่มีล้อหลุดไม่มีแน่นอนกับอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าพี่ขวัญตรวจรถก่อนจะส่งมอบทุกคันค่ะ รถนะคะที่จริงคุณไปใส่เบาะสี่แถวได้เลยนะคะเพราะมันมีรูรูตรงนี้อยู่แล้วนะแต่ถ้าจะโอนให้ถูกต้องเบาะมันต้องเป็นสามแถวนะคะถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะคะคันนี้เห็นไหมคะบั้นท้ายฝากระโปรงก็จะมีการหุ้มไว้แล้วเรียบร้อยนะคะเนี่ยค่ะเดิมๆจากโรงงานเลยเนี่ย เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้ามีชนเนี่ยต้องมีเปลี่ยนหรือมีอัดสก๊อปปี้มาแล้วนะคะ ไฟท้ายก็ไม่มีอ้าไม่มีถูกถอดไม่มีถูกเปลี่ยนนะคะโช้คก็โช้คใหม่เนี่ยค่ะเม็ดอาร์ตกลมดิ่งนะคะไม่มีโดนเลย คันนี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทส่งอยู่ หมื่นสี่พัน นะคะเจ็ดสิบสองงวดนะคะอ่ะมาต่อนะคะมาต่อเนี่ยค่ะกุญแจรีโมทอย่างสวย นะคะเป็นตัวใหม่แล้วนะคะเป็นตัวใหม่แล้วภายในไม่มีช้ำไม่มีอัดก๊อปปี้ไม่มีกระแทกไม่มีรอยข่วนนะคะคุณเอาไปเลย สวยๆแบบนี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ขับฟรี สาม เดือน ช่วยผ่อนอีก หนึ่ง เดือน กับกฤษฎากู๊ดคาร์กับพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้นะคะ รถไม่มีก๊อปปี้นะ ไม่ใช่ว่าเอารถอุบัติเหตุมาแก้ต่าง มาลดราคามาไลฟ์สดไม่ใช่ รถที่เต็นท์กฤษฎาต้องได้มาตรฐานทุกคัน ต้องได้มาตรฐานทุกคัน ผ่านการคัดกรองฝ่ายจัดซื้อนะคะ บอกเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหน้านิดนึงว่ารถสวยแค่ไหน ต้องเปิดโปรงกันนิดนึง เปิดกระโปรงกันนิดนึงนะคะ ฝาเดิมไหม จิกดูสิ ตรวจสอบให้ลูกค้าสิ เดิมค่ะนะคะ กาวเดิมจากโรงงานนะแบบนี้นะ ไม่ใช่ไปติดกาวมาใหม่นะคะ นี่ค่ะสติกเกอร์ยังอยู่ เดิมค่ะคันนี้นะคะ ฝากระโปรงเดิม มีขอบยางเรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหม้อลมเบรกเอ่ยหม้อน้ำเอ่ยนะคะ ทุกอย่าง สวยสมบูรณ์แบบไม่มีแตกไม่มีกรอบไม่มีร้าวนะคะ คันนี้ขับฟรี สาม เดือนช่วยผ่อนอีก หนึ่ง เดือน รถปี สิบสี่ เฉพาะกฤษฎากู๊ดคาร์เท่านั้นนะคะ ประจำเต็นท์ประจำทำงานอยู่ที่นี่นะคะ อาจจะแต่เนื่องจากโชว์รูมที่ที่กฤษฎาเนี่ยมีออกต่างจังหวัดเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาเจอบ้างไม่เจอบ้างแต่กรุณาโทรนัดนะคะ โทรนัดคุณจะได้เจอรถที่คุณอยากได้นะคะ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะคะ โทรหาพี่ขวัญเบอร์นี้เลย รถตู้ปี สิบสี่ นะคะ เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดา เครื่อง สามพัน ซีซี เกียร์ธรรมดานะคะ ภายในเบาะสามแถวนะคะ ภายในเบาะสามแถว ดอกเบี้ยถูกที่สุดเท่าที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ และที่แน่ๆ ส่งฟรี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด คุณไม่ต้องเติมน้ำมันขับกลับเอง เรามีบริการถึงหน้าบ้านนะคะ รับจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน และที่แน่ๆคือ ขับฟรี สาม เดือน ช่วยผ่อนอีก หนึ่ง เดือน คุณนอนขาไขว่ห้างไม่ต้องคิดมากเรื่องรถอยู่ สี่ เดือน พอใจไหม เจอพี่ขวัญแน่นอนที่กฤษฎากู๊ดคาร์ เจอรถสวยๆแน่นอนที่กฤษฎากู๊ดคาร์ เจอรถตู้ไมล์น้อยแน่นอนที่กฤษฎา วันนี้พี่ขวัญขอลาก่อน สวัสดีค่ะ
ปิดไลน์นะครับ